สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า <laughs> มาทำไม มาทำไม ตะกร้าสีชมพูคู่ใจ เข้าสวน เข้าสวน ไปเก็บผัก ไปหาหมอมา ไปหาหมอมาตามเคยนะคะ มาหาหมอฟัน หาหมอฟัน วันนี้จะกินพริก วันนี้จะกินพริก <laughs> ไปแวะช้อปปิ้ง ไปได้หมู ให้แฟนยายซื้อหมูมาให้ ทีนี้วันนี้จะกินพริกวันแรก ก็เลย <laughs> เข้าสวน ทำอะไรกินดีวันนี้ มีหมูบด ยังไม่รู้นะเนี่ย มีหมูบดกับหมูธรรมดา ก็เลยเข้าสวน เข้าสวนมาดูก่อน ก่อนอื่นทำเมนูอะไรเพื่อนๆ มีหมูบดกับหมู อาหารทะเลก็กินยังไม่ได้ แต่ว่าตอนอื่นขอผักชีก่อนนะ ทำอะไร ทำแบบยำๆ เนาะเพื่อนๆ ยำๆ เดี๋ยวถอนผักชีก่อน นี่ เดี๋ยวยายขอกลับกล้องก่อนดีกว่า <laughs> จะบ่าย 2 แล้ว เข้าสวนเดี๋ยวจะนึกได้เอง ไม่มีผักกินแล้วอะ ผักแบบผักสลัดผักอะไรอย่างนี้นะเพื่อนๆ นี่ ถอนมันกินไป โอ้ย เดี๋ยวไปดูไอ้นั่นยายอีก ไม่ใช่นกกินหมดแล้วบ่ ไอ้สลัดยายกำลังสวยเลย ยังอยากจะร้องไห้เลย กำลังสวย ถอนหญ้าออก ดูเมื่อวานยายก็รดน้ำนะ แห้งมากเลย <coughs> นี่ เป็นไงทีนี้ หมด <coughs> โอ้ย วันนี้ไม่ใช่มาจิกอีกบ่นี่เหรอเพื่อนๆ เอ้ย อยาก ทำยังไง นก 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 คงอร่อยสิท่านี่ เอ้ย นี่หมดเลย จะได้กินไหมล่ะทีนี้ เอาอะไรล่ะเพื่อนๆ <laughs> เอาผักอะไรล่ะเนี่ย ผักก็ไม่มีแล้ว เหี่ยวแห้งหมดแล้ว ถั่ว ทำอะไรผัดถั่วเหรอ นี่ถั่วฝักยาว เดี๋ยวขอนึกแป๊บ ขอนั่งนึกแป๊บก่อนนะ โอ้ย ทำยังไงล่ะเพื่อนๆ ดูสิ โอ้ หนูอะ ดูดิ ทำไงอะเพื่อนๆ อยู่สูงๆ โผล่มาหนูมากินหมดเลย ก็ถอนแครอทก่อนเด้อ ถอนเดี๋ยวก็คนว่าเวียนหัวอีก ไอเราก็อยากให้เห็นเวลาถอน ไม่ไหวหรอกเพื่อนๆ ดูดิ นี่ เอ้ย กินหมดเลย เดี๋ยวจะไปเอาจอบมาขุดดินถมก่อน ถ้าเราขุดดินถม มันก็ขุดรูลงล่างเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่ามันจะโง่เด้อ เอ้ย นี่แฟนยายบ่นยายนักหนาว่าให้ถอนออก ถอนออก ยายไม่ถอนดูดิ มันเลยไม่โตนี่ ไอเราจะถอนออกก็เสียดาย <laughs> แฟนยายบอกให้ถอน มันไม่โตหรอกว่าเงี้ย ยายก็เอาไว้อย่างนั้นเลย ไม่ยอมถอน แครอทมันเลยไม่โต มันต้องถอนออกให้มันอยู่ห่างๆ กัน ขุดดินถมๆ ไว้ <laughs> เวลารดน้ำไปมันก็ร่วงหมดสิ น้ำมันก็หล่นออกจากไอ้นี่หมดสิ จะมาถอนออกตอนนี้แล้วมันจะมีประโยชน์ไหมเนี่ย ถอนทิ้ง หัวนี่ใหญ่ หัวที่มันอยู่ห่างๆ กันมันใหญ่ดีเพื่อนๆ นี่ดูสิ ไม่เชื่อแฟนยาย ไม่เชื่อเขา ดูดิ มันอยู่ห่างๆ กันมันใหญ่ เอ้ย เดี๋ยวนั่งถอนออกก่อนเด้อค่ะงั้นนะ เอาใบขึ้นฉ่ายหน่อย ทำเหมือนยำเนาะเพื่อนๆ เอาไป ใบหอมหน่อย ตำไม่ได้ ก็เอาแบบยำๆ ทำไปมั่วๆ นะคะ เมนูมั่วๆ <laughs> ไม่ได้กินพริกนาน เมนูมั่วๆ อีกแล้ว คิดออกแล้วเมนู เก็บผักแล้วคิดออกแล้ว เดี๋ยวจะไปทำให้ดู <laughs> ไม่เคยทำกิน แต่ก็จะทำให้ดู ใช้ชีวิตแบบพอเพียงในชนบทกินง่ายอยู่ง่าย ไม่ต้องมีเมนูนะคะ มะเขือเทศมีอยู่แล้วในบ้าน มีอยู่กี่ลูก เก็บไปสักลูกหนึ่งก็ยังดี เผื่อมันไม่มี งาน นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูต่อไป เอาอะไรอีก เอาผักหน่อย นี่เอาผักนี่หน่อย เก็บเอายอดมันไปกินนะคะ เดี๋ยวหาดูยอดก่อน หายอด นี่ยอดอ่อนๆ ไปกินเป็นผักหน่อย จริงๆเขาต้องกินหน้าหนาว มันถึงจะอร่อย หลังจากหิมะตก แต่ไม่มีผักกินแล้วก็ เด็ดไปกินหน่อย อุ้ยมีแมลงด้วย มีแมลงขาวๆด้วยอ่ะ ต้องไปล้างดีๆ ร้อนมันก็อย่างนี้แหละ เดี๋ยวมันเจอหนาวมันก็ตายหมด ตายเรียบ เฮ้ย มีพริกลูกโดด โอ้ย แกงอ่อม แกงอ่อม โอ้ย มีแต่ของเป็นตาแสบเด้ ไปเอาถั่วหน่อย เอ้ย เมนูต่อไปยายรู้แล้วแหละ น้ำพริกปลาทู ไม่รู้ว่ามัน ไอ้นั่นหรือยัง น้ำพริกปลาทู เมนูต่อไป นี่ โอ้ย ถั่วยายแก่อีกแล้ว ถั่วนี่ มาเก็บถั่วอีกแล้ว ได้มาเก็บถั่ว เอา นี่จะเอาถั่วนี่ เมนูมั่วๆนะคะ มั่วๆง่ายๆ สไตล์ยายต๊ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มั่วๆง่ายๆ สไตล์ยายต๊ะ ว้าย ผัดกะเพราเพื่อนๆ โอ้ย ยำขนมจีน โอ้ย <laughs> โอ้ย อยากไปเบิด <laughs> ผัดกะเพรา ยำขนมจีน เอ้ย เอาไว้เม็ดแน่เด้อ เอาไว้ ไป พอ แค่นี้แหละ เอากะหล่ำมาเพื่อนๆ โอ้ย ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ ยังไม่แน่น ไม่เอา เออ หอม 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 ขอเป็นหอมแดงดีกว่า ไม่เอาหอมใหญ่ จะเอาหอมแดง หอมใหญ่บ่แซ่บ หอมแขก หอมแขก ป่ะ แน่ เดี๋ยวจะไปทำเมนูยำอะไรไม่รู้มั่วๆ <laughs> มากินกันเพื่อนๆ นี่ นึกออกแล้ว มาเก็บผักแล้วนึกออก โอ้ย นี่ ยำขนมจีน เสียดายเด้ กินปลาร้าบ่ได้ ผัดกะเพรา เอ้ย เย็นนี้มาเก็บไปผัดกะเพราดีกว่า นี่นะคะ ทำง่ายๆ เหมือนยำนะคะ เหมือนยำนั่นแหละ แต่ไม่ได้ใส่วุ้นเส้น ไม่ได้ใส่อะไร ถั่ว เขาบอกว่ากินดิบไม่ได้ ยายก็เลยเอามาลวก มาลวกกับหมูนะคะ นี่นะคะ เครื่องยำก็เหมือนเนี่ย มะนาว น้ำปลา น้ำตาล ผงนัว นี่นะ แล้วก็จะลวก แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปใส่ในนั้น เป็นหมูตกครกซะเลย <laughs> เมนูที่มั่วไม่มีใครเหมือน <laughs> เมนูที่มั่วไม่มีใครเหมือน <laughs> ฮะผมรักคุณ โอเค Dann essen schmeckt mir heute mein Mann hat gesagt ผมรักคุณ นี่นะคะเพื่อนๆ จริงๆเขาก็เอามายำข้างนอกนะ คือเป็นความมักง่ายเป็นความขี้เกียจของยาย ยายก็ทำอย่างนี้ ไม่ต้องเปลือง <laughs> ไม่ต้องเปลือง ไม่ต้องเปลืองหลายอย่างอ่ะ เข้าใจไหม ไม่ต้องมาเปลือง คือเขาจะเอามารวมกันนะ เขานะไม่รู้ใคร ไม่รู้ใครเขาทำ เขาไม่ทำเหมือนยายหรอก นี่นะคะ ก็เป็นยำ เป็นลาบ เป็นน้ำตก เป็นอะไรก็เรื่องของคุณ ไม่ใช่เรื่องของยาย เนาะ ได้กลิ่นหอมผักชีอย่างเดียวก็โอ้โห สุดยอดแล้วแหละเพื่อนๆเอ้ย ได้กินพริกครั้งแรก ของเกือบ2อาทิตย์ พริกครั้งแรกเกือบ2อาทิตย์แค่นี้ก็ ไปกินกัน ยายไม่กินโชว์นะคะเพื่อนๆ <laughs> หรือว่ากินโชว์นิดนึง เอาไปให้ยายตากิน กินโชว์สัก1นาทีแล้วกันเนาะ ไปชิมค่ะ ไปชิมสัก5นาที นี่ สมุนไพร สมุนไพร ยายว่าหมูเยอะนะ ทำไมมันเหลือนิดเดียวเองอะ ข้าวเปล่า แค่นี้แหละยาย กินอะไรมากมาย นี่ แค่นี้ก็อร่อยเวอร์แล้วนะคะ ไหนละหมู หมูมีอยู่นี่ หมูเยอะมันบ่แซ่บ เอาเครื่องปรุงเยอะมันสิแซ่บนี่มันจะแซ่บหอมนี่ ปะ แค่นี้แหละเพื่อนๆ เนาะ ไม่ต้องกินโชว์หรอก ทำให้อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ <laughs> ไม่ยั่วให้อยากแล้วก็จากไป เข้าใจไหม <laughs> คิดถึง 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 เดี๋ยวยายจะเอาไปให้ยายตา เมียฝรั่งยายตากิน <laughs> กรอบๆ แครอทกรอบๆ หัวหอม กล่องเป็นยังไงมั่งกล่อง กินน้ำเปล่า น้ำอุ่น น้ำอุ่น จริงๆก็จะกินน้ำขิงนั่นแหละ แต่ว่า ขี้เกียจยกมา เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตำน้ำพริกปลาทู คิดถึงคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ บ๊ายบาย